ปิดไปไปเอาของเลยนะ <_ an> เฮ้ยปิดหมดยังหมดแล้วใช่มั้ยไหมไปไปๆๆวิธ<ป>ีการประหยัดพลังงานภายในครัวเรือน 1. ปิดไฟทุกครั้งเมื่อไม่ใช้งาน 2. ปิดไฟและเครื่องใช้ไฟฟ้าชุกชิ้นที่ออกมาข้างนอก เปิดเคื่องปรับอากาศที่อุณหภูมิ๙องศาข้อ4ควรตั้งตู้เย็นห่างจากจผนังด้านข้างและด้านข้างอย่างน้อย15เซนติเมตรข้อ5ไม่ควรเล่นโทรศัพท์ในขณะที่ชาร์จแบตมา,มาช่วยกันประหยัดพลังงาน,นาากันนะครับ For the boys with the booming system, top town AC with the cooling system. When he come up in the club, he be blazing up. Got stacks on deck like he's saving up. And he ill, he rail, he might got a nail He pop. Up.